สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมา test damage ของหมวกนะครับหมวก Thunder God นะครับผมกับหมวก Moonlight นะครับผมว่าอันไหนแรงกว่ากันนะครับซึ่งก็มีหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับผมแล้วก็มีคนที่เขาให้ ID ตัวละครมาทดสอบให้ดูนะครับยังไงก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมนะครับเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ buy เติมเกมมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับผมแพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,700 บาทนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเจ้าหมวก2ใบนี้เนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือหมวกอะไรนะครับผม นี่นะครับผมก็คือหมวก Thunder ก็คือไอหมวกของชุดกองนี่แหละครับผม Thunder God นะครับผมจะเป็นรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนซามูไรญี่ปุ่นเลยนะครับดูเฉพาะตรงหมวกมันนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าหมวก Moonlight นะครับหมวก Moonlight เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะเป็นเหมือนแบบพวกแบบว่าเลโกลัสนักธนูใส่วิกผมอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความสามารถของมันเนี่ยคืออะไรกันบ้าง เจ้าหมวก Thunder God เนี่ยนะครับผมเอาง่ายๆเลยคุณสมบัติหลักๆของมันเลยเนี่ยคือ pen 4% นะครับผมถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับผมแล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยมีโอกาส 30% ที่จะทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะ stun เป็นเวลา 2 วินาทีด้วยนะครับผมแล้วก็จะติด immune หรือว่า cooldown 10 วินาทีนะครับก็คือหมายความว่าเมื่อติด stun แล้วเนี่ยจะต้องรออีก10วินะครับถึงจะสามารถติดซ้ำได้อีกนะครับผม แล้วก็ damage ต่อเป้าหมายที่ stun เนี่ยบวก 10% ก็คือหมายความว่าเมื่อติด stun อยู่เนี่ยหมวกใบนี้เนี่ยสามารถยิงให้แรงเพิ่มขึ้นได้อีก 10% ก็คือหมายว่าไม่เอาง่ายๆเลยหมายความว่าใครก็แล้วแต่ติด stun อยู่หรือโดน stun นะครับถ้าเราใส่หมวกใบนี้เราจะยิงแรงขึ้นอีก 10% นะครับในขณะที่เป้าหมายติด stun อยู่นะครับผม ต่อมานะครับอีกหมวกหนึ่งนะครับผมก็คือหมวก Moonlight นะครับหมวกนี้เนี่ยจะบวก Auto Attack Damage บวก 5% ซึ่ง Auto Attack เนี่ยเป็นการบวกแบบตรงๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าประสิทธิภาพของมันน่าจะมากกว่าเจ้าหมวก pen 4% นะครับผม แล้วก็มันจะมี Attack Speed ด้วยอีก 5% นะครับบอกเลยว่าเหมาะมากกับการใช้งานนะครับผมและเมื่อตีก็คือ Refine บวก 6 ก็คือหมายความว่าเมื่อตีหมวกใบนี้ถึงบวก 6 จะบวก Critical Rate อีก 10 นะครับผมก็บอกเลยว่า หมวกนี้เนี่ยดีมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระหว่าง Thunder God เนี่ยกับ Moonlight เนี่ยมันจะแรงต่างกันขนาดไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยโอเค ตรงนี้นะครับ ตรงออฟแมวเนี่ยเจ้าหมวก Thunder เนี่ยจะเสียเปรียบ Attack อยู่34นะครับผมถ้าถามว่าวัดที่ damage 100,000 เนี่ย Attack 34เนี่ยอาจจะไม่ส่งผลมากมายเท่าไหร่นะครับผมแต่ที่ส่งผลชัดเจนอ่ะคือออฟข้างบนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะห่างกันแค่ไหนนะครับผม ผมจะเริ่มจากหมวก Thunder God ก่อนนะครับอันนี้จะไม่มีพระนะครับผมจะไม่มีพระมา AB นะครับเนื่องจากอันนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟ Midnight นะครับผม โอเค เราก็เริ่มยิงกันเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับว่า389น่าจะยังกดหรือยังวะ โอเคก็คือได้สุดแค่นี้นะครับผม ASPD 102993นะครับผม102993นะครับ อันนี้น่าจะเป็น damage ที่ติด fairy นะครับเดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมันอาจจะติดช้าหน่อยเพราะว่ามันยิงช้านะครับผม รอไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนตัวเลข damage เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งนะครับผม102993นะครับผม น่าจะชัดเจนแล้วนะครับผม102993มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำการหยุดยิงก่อนนะครับ ผมจะยืนอยู่ที่เดิมนะครับผมไม่ขยับไปไหนเลย นะครับต่อมานะครับผมต่อมาเราจะเปลี่ยนเป็นหมวกนี้นะครับผมก็คือหมวก Moonlight นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าหมวก Moonlight เนี่ยถ้าเปลี่ยนแล้วจะยิงแรงขึ้นมาขนาดไหนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขให้ดูตอนท้ายนะครับ เราก็กดใส่เข้าไป เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามายิงกัน กดเริ่มยิงได้เลยครับผม เดี๋ยวเรารอให้มันติดสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ1024เอ๊ะ1028อ่ะอ๋อ stack กำลังไล่อยู่นะครับเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผม อ๋อมี stack นกด้วยนะครับต้องให้ stack นกติดครบนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะสังเกตใหม่ 105324นะครับผม ยิงไปเรื่อยก่อนนะครับโอเค stack นกติดครบนะครับก็จะติดอยู่ที่105324นะครับผม ถือว่าชัดเจน นะครับผมถือว่าชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมลองปล่อยให้ยิงไปสักพักแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองหยุดแล้วกันนะครับเพื่อ recheck อีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าเมื่อกี้เนี้ยเราดูชัดเจนแล้วหรือยังเราจะกลับไปใส่ หมวก Thunder God อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราลองยิงดูนะครับผมรอจนกว่า stack นก3 stack จะติด2 buff นะครับผม รอดูครับผม ASPD น้อยนะครับมันเลยติดค่อนข้างยากหน่อย แล้วก็บางครั้งเนี่ยผมก็ต้องดู stack ด้วยนะครับว่า stack ติดครบหรือเปล่า ติดยากจัง เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่า Attack Speed มีผลนะครับดังนั้นใครที่ Attack Speed ไม่ถึงเนี่ยผมแนะนำว่ารีบทำ นะครับรีบทำให้ Attack Speed มันถึงซะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับบัฟรู้สึกว่าจะไม่คงที่ โอเค โอ้ยติดยากจัง พอ stack ครบก็ไม่ยอมติด <laughs> 102เมื่อกี้ stack ไม่ครบนะนี่นะครับครบแล้วนะครับผม102993นะครับ ก็คือ stack ติดครบสูงสุดจะอยู่ที่102993นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นหมวก Moonlight เนี่ยจะอยู่ที่105324นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้เลยแล้วกันนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผม ทดสอบความแรงนะครับหมวก Thunder God นะครับยิงได้นะครับผม102993นะครับส่วนหมวก Moonlight นะครับผมยิงได้ 5 3 2 4 นะครับ ซึ่งความแรงเนี่ยมันก็ต่างกันอยู่ 2,331 นะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม เราจะต้องดูตอนที่มันติด stack ครบเท่านั้นนะครับผม อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าเจ้าหมวก Moonlight เนี่ยค่อนข้างจะแรงกว่านะครับผม แล้วก็ไม่ใช่แรงกว่าน้อยๆด้วยนะครับ ที่ damage 100,000เนี่ย มันสามารถทำ damage ได้ห่างกัน 2-3 พันเลยนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับผม 2,000 ถึง 3,000 นะครับ weight จะอยู่ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ยิงเป็นล้านเนี่ยบอกเลยนะครับ damage หลายหมื่นนะครับผมที่เพิ่มมานะครับ แล้วก็ถ้ายิงหลายแสนขึ้นไปเนี่ย จำนวนการต่างเนี่ยมันก็ยิ่งต่างขึ้นไปเยอะอีกนะครับ มันก็จะเทียบไม่ได้เลยกับหมวก พวก antenna หรือว่าจะเป็นหมวกแมวนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ตอนนี้น่าจะเป็นหมวก Moonlight อันนี้ที่แรงที่สุดแล้วนะครับ แรงกว่าหมวกเพน 4% อีกนะครับผม เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อนแล้วเรามาดูนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเจ้าความสามารถของหมวกเนี่ยประมาณนี้นะครับผม Thunder God จะบวกเพน 4% นะครับผมเมื่อโจมตีเป้าหมายจะมีโอกาส 30% ในการที่จะติด stun เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับ จะติด cooldown ของ stun เนี่ย 10 วินาทีนะครับ ก็หมวกอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าใช้ใน Guild War เนี่ยผมว่าน่าจะโอเคนะครับ น่าจะดีเลยนะครับผม แต่ว่าเจ้าหมวก Auto Attack นะครับ ก็คือหมวก Moonlight อันนี้นะครับผม มันจะบวก Auto Attack Damage บวก 5% นะครับ หรือแล้วก็ไม่ใช่หรือดิ ต้องบอกว่าและก็บวก Attack Speed อีก 5% นะครับผม เมื่อตีบวก 6 นะครับ มันจะได้ Critical อีก 10 นะครับผม ก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะแรงกว่ากันเยอะเลยนะครับผม ต่อให้ไม่รวม Attack 34 ในออฟแมวนี้เข้าไปด้วยนะครับ มันก็ยังแรงห่างกัน เป็นหลัก 2,000 อยู่ดีนะครับผม ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ ผมก็ทดสอบให้แล้ว แล้วก็ขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยนะครับ ที่เขาให้ ID มาทดสอบให้ดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก่อนจะจากกันไปนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับ ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับ รับประกัน 2 ปี เปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมนะครับผม เติมเงินถูกกว่าเติมเอง by เติมเกมมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund แพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,700 บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยครับเดอะเงาะ Channel นะครับผม bye bye จุบจุบ